มุมอย่าไปยุ่งได้นะมันกำลังเข้าฌานนะตอนนี้กำลังฟัน ฟันว่าไปขึ้นขี้ม้า ขี้แพะหรือขี้อะไรวะหรือขี้วัวขี้ควายไหนแบบโอ้โห อะไรมันจะสบายอย่างกระเสียไม่มีอีกนะ อือหือ อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งยุ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันกำลังรับมันรับจริงอันนี้มันรับจริง <laughs> มันรับจริง โอ้ยไก่กดเจอเลยเว้ยเตะแม่งเลยหนูน่ะไม่ถึงเวลานอน ไม่ถึงเวลาตื่นแม่เดี๋ยวสี่โมงครึ่งปลุกด้วยนะ กัดแพ้ตัวสองตัว โอ้ยพองแม่ นอนเต็มเลยค่ะ กลางวันไม่ยุ่งนะคะ แต่กลางคืนไม่อยู่ค่ะ กลางคืนหาย พูดพูดเสียงดังคนอื่นได้ยินหัวเห่าว่าเรื่องจริง แล้วมันก็เรื่องจริงป่ะล่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงอะแม่ไปแป๊บเดียว หลับจริงหรือเปล่าตื่นได้แล้วสี่โมงครึ่งแล้วแม่ปลุกแล้วเป้ง นาฬิกาปลุกแล้ว สี่โมงครึ่งเลยมันไหวเหรอแม่อีกหนึ่งหนึ่งโอ้โหหญิงหญิงนะนิดนึง แล้วพี่กากหายยัง ยังยังเป็นดวงอยู่เลยลูก ไอ้โต ไอ้โตไม่หลับไม่นอนเลยบ้าเปล่าวะยังไม่เย็นเลย ไอ้โต ง่วงนอนใช่ไหมเลย แม่สี่โมงครึ่งยัง อีกนิดหนึ่งใกล้แล้วเดี๋ยวแม่ดูดิ ยังไม่สี่โมงเลยแม่จะรีบปลุกทำไมอ่ะ บ้าเปล่าแม่นะหืม นอนต่อนะแม่นะแม่หนูนอนนะเออเออเออบุตรยังมานี่บุตร แม่นอนต่อ นอนหน่อยอยู่ อืม คืนได้นอนเลยลงไปได้มาคืนเมา ไปร้องเพลงมาเมื่อคืน ไปร้องเพลงได้มานู่นน่ะมารีฮวนน่าโอ้โห แม่ดู อุ้ยมันไม่ใช่ขี้กากหรอก ไอ้พูดออกไปเดี๋ยวแม่ดู มันไม่ใช่ขี้กากหรอกอืม รอยอะไรไอ้คกหรือเปล่ามันพ่นพิษใส่มาเนี่ย แม่หนูก็ว่าไม่ใช่ขี้กากหรอกไข่ปากไม่ค่อยดีว่าขี้กาก ใช่ที่ไหนนะ ไม่ใช่ขี้กากหรอกลูกอืมบอก เอฟ ซี ที่ไม่ใช่ขี้กากหรอก รอยไอ้คกมันพ่นพิษมาเล่นกับคางคกมาใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ อืมว่างั้นเนี่ยแม่แม่ดวงดวงกลมๆแม่งวดนี้มีศูนย์ ศูนย์ดับ สามมา เหรออืมหนูว่างั้นนะศูนย์ดับสามมา มึงรู้ได้ไงแม่ลองเปิดพัดลมดิเกียร์ศูนย์มันก็จะดับเงียบถ้าเกียร์สามมันก็จะมาพัดลม โอ้ยหลับ
อิหยังวะ
อิหยังวะ